สวัสดีครับบังวานจากช่องตรงเป็นตุงนะครับ วันนี้นะครับทัศนะแนวทางสูงต่ำเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวบังนะครับมองแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับบังนะครับ เข้าไปที่ทางเข้าหน้าช่อง TikTok นะครับ มีทางเข้าอยู่ตรงนั้น ตอนนี้กิจกรรมในกลุ่มนั้นมีเยอะแยะมากมายนะครับ รอให้ทุกๆคนไปเล่นกันนะครับ โดยมีรางวัลใหญ่เป็นรถ Honda Jazz 1คันนะครับ ใครอยากได้รถขับ ใครอยากได้นาฬิกาใส่ ใครอยากได้เวสป้าขับ เข้าไปร่วมสนุกกันนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนั้นรอ มอบรางวัลให้พวกนี้อยู่นะครับ แนวทางสูงต่ำวันนี้นะครับ คู่เนเธอร์แลนด์กับคู่กาตาร์บางมองว่าคู่นี้นะครับ แม้ว่าที่ผ่านมาเนเธอร์แลนด์นะครับ ยังจะ ค้นหาฟอร์มเก่งตัวเองของตัวเองยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอยังไม่เต็มร้อยแบบที่เขาเรียกว่าอัศวินสีส้มสักเท่าไหร่ นัดนี้เมื่อเจอทีมเจ้าภาพกาตาร์ซึ่งตกรอบไปแล้วนะครับ ซึ่งตกรอบไปแล้วอาจจะมีการ rotation นักเตะลงมาเล่นนะครับ หลายๆคนหลายๆตำแหน่ง บางมองว่าคู่นี้สกอร์อยู่ที่สูงนะครับ สกอร์อยู่ที่สูงนะครับ ฟุตบอลโลกหนนี้จะเห็นได้ว่านัดที่ 2 ที่ผ่านมาหลายๆทีมหลายๆคู่นะครับ เริ่มยิงกันได้เยอะขึ้นนะครับ เริ่มยิงกันได้เยอะขึ้น เพราะว่าสถานการณ์บางทีมันบังคับให้ต้องยิงให้ต้องแลกนะครับ อีกคู่หนึ่งในสายนี้นะครับ ระหว่างทีมเอกวาดอร์กับเซเนกัล เอกวาดอร์กับเซเนกัลนะครับ คู่นี้นะครับ บางมองว่ายังไงแลกกันมันแน่นอนนะครับ แลกกันมันแน่นอนนะครับ เอกวาดอร์อาจจะมาตั้งรับและสวนกลับ เพราะว่าเพียงพอต่อการ 1 แต้มเพียงพอต่อการเข้ารอบนะครับ คู่นี้บางมองว่ายังไงแต้มก็อาจจะสกอร์อาจจะอยู่ที่สูงเหมือนกันนะครับ อยู่ที่สูงเหมือนกันสำหรับคู่ต่อมานะครับสาย B นะครับ เป็นการแข่งขันระหว่างเวลกับอังกฤษนะครับ เวลกับอังกฤษคู่นี้นะครับ ทีมชาติเวลนะครับ ต้องชนะอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไปลุ้นต่อว่าจะเข้ารอบหรือไม่นะครับ ทีมชาติอังกฤษแพ้ไม่ได้นะครับ ถ้าแพ้มีโอกาสตกรอบเช่นกันนะครับ คู่นี้นะครับบางมองว่านะครับด้วยกับศักยภาพของสองทีมนั้นเบียดสูสีกันนะครับ เป็นหลายๆ คนเล่นอยู่ในลีกของอังกฤษ บางมองว่าสกอร์คู่นี้อาจจะเป็นต่ำนะครับ สกอร์คู่นี้อาจจะอยู่ที่ต่ำนะครับ คู่สุดท้ายครับอิหร่านกับสหรัฐอเมริกา คู่นี้นะครับ บวกกันมันแน่นอน บวกกันมันแน่นอนนะครับ บางมองว่าคู่นี้สกอร์อยู่ที่สูงครับ